วิดีโอตอนนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องนะครับที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้นะครับที่กำลังถูกพูดถึงตอนนี้นะฮะก็คือว่า metfi เนี่ยนะครับเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า อันที่จริงเนี่ยนะครับผมไม่อยากจะทำวิดีโอออกมาอะไรประมาณนี้หรอกครับคือผมไม่ชอบทำวิดีโอออกแนวลบๆนะฮะแต่ว่านะครับคือบางทีผมก็อยากจะอธิบายนะครับอธิบายให้เพื่อนหลายๆท่านเนี่ยนะครับได้เข้าใจนะครับคือเพื่อนๆหลายท่านก็ถามผมกันมาเยอะเนาะว่าเฮ้ยสรุปว่า metfi เนี่ยมันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า ก่อนที่เราจะมาพูดว่า metfi เป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูรูปนี้ก่อน เพื่อนๆเห็น 3 โลโก้นี่ไหมครับ นี่คือ Luna เหรียญ Luna นะ อันนี้ FTX นะครับ อันนี้ Zipmex ผมถามเพื่อนๆว่า 3 แพลตฟอร์มเนี้ย3บริษัทเนี้ยนะครับเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่านะ คุณลองตอบผมก่อน อันนี้ใช่แชร์ลูกโซ่หรือเปล่า ถ้าคุณย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก 1 ปีที่แล้วนะครับ ก่อนที่ไอ้3ตัวเนี่ยมันจะล่มสลายเนี่ย ผมเห็นใน YouTube นะ อันนี้ย้อนกลับไปเมื่อสักปีที่แล้วนะผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยนะครับออกมารีวิวว่าลูน่าดีอย่างงุ้นอย่างนี้นะครับเป็นเหรียญแห่งอนาคต FTX นะครับเดี๋ยวจะเป็น Exchange อันดับหนึ่งของโลกนะฮะแทน Binance แน่นอนนะครับเพราะว่ามีเม็ดเงินมหาศาลมี volume เยอะแยะมากมาย นี่อวยกันนะอวยกันนะครับZipmex นะครับ Zipmex นี่ยิ่งแล้วนะครับได้รับการรับรองจากกลตนะครับนะผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะก็บอกกันประมาณนี้ว่าไม่ใช่นะครับผู้เชี่ยวชาญบอกว่านี่ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ แต่วันนี้เนี่ยนะครับไอ้3แพลตฟอร์มนี่แหละนะครับสร้างความเสียหายให้คนไทยแบบมหาศาล มีคนไทยไม่น้อยหรอกครับที่ซื้อเหรียญลูน่าตอนราคาแพงๆ ราคาตอนที่peak ๆสูงๆเนี่ยนะครับแล้วก็เจ๊ง มีคนไทยไม่น้อยหรอกครับที่ฝากเงินเข้าไปใน Exchange FTX นะครับแล้วก็ถอนไม่ได้ เพราะว่า FTX ปิดตัวหนี CEO ก็ปิดตัวหนี หอบเงินหนีไปไหนไม่รู้ล่ะ Zipmex ตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีนโยบายที่จะออกมาจ่ายเงินรับผิดชอบอะไร หรือว่าอะไรที่เป็นรูปธรรมเลยนะครับย้ำนะครับว่ากลตให้การรับรอง Zipmex นี่แหละผมถึงถามนะครับว่าคุณคิดว่าไอ้3ตัวเนี้ยใช่แชร์ลูกโซ่หรือเปล่า ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าไม่ใช่แล้วไงอะครับไม่ใช่แล้วไงแล้วสร้างความเสียหายให้คนไทยมหาศาลอย่างเงี้ยทุกวันนี้ออกมารับผิดชอบไหมไม่นะครับผม search 3คำเนี่ย Luna FTX Zipmex เนี่ยใน YouTube เนี่ยแทบไม่มีวิดีโอสมัยก่อนเนี่ยเหลืออยู่เลยผู้เชี่ยวชาญก็ต้องลบออกจากช่องตัวเองบ้างแหละเมื่อก่อนก็บอกว่าดีกันอย่างงุ้นอย่างนี้ถูกไหมครับนี่แหละครับเพื่อนๆพอกลับมาที่ metfi เนี่ยผมก็จะบอกตอนนี้เลยว่าผมไม่รู้ว่า metfi เป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าเพราะผมแยกไม่ออกทุกวันนี้ผมแยกไม่ออกแล้วครับว่าอะไรคือแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าอันนี้คือแชร์ลูกโซ่ไหมอันนี้คือแชร์ลูกโซ่ไหม คุณเชื่อไหมครับไอ้3บริษัทเนี่ยนะครับข้างในเนี่ยข้างในองค์กรพวกนี้บรรจุผู้เชี่ยวชาญไว้ทั้งนั้นเลยเนี่ยที่อยู่ในบริษัทพวกนี้คำถามที่ผมจะถามกลับไปว่าวันนี้คุณเชื่อใครได้อะคุณเชื่อผู้เชี่ยวชาญได้เหรอคุณเชื่อใครได้อะวันนี้กลับมามีผู้เชี่ยวชาญออกมาบอกว่า metfi เป็นแชร์ลูกโซ่ ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันแหละไอ้ที่บอกว่าดีดีกันเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเมื่อ1ปีที่แล้ววันนี้ก็ทำให้คนไทยสูญเสียเงินกันเป็นมหาศาล เรามาดูบิตคอยน์นะครับเรากดอดูเนาะย้อนกลับไปประมาณสักปี 2014 เนี่ย 2014 2015 เนี่ยราคาอยู่ที่ 10,000 บาท ราคาบิตคอยน์นะครับไล่ลงมานะผมเอาประมาณนี้แล้วกันอ่ะ2016 2017 เนี่ยราคาอยู่ประมาณ 20,000 บาทนะครับผมกำลังพูดถึงณตอนนั้นนะณเมื่อประมาณปี 2016 เนี่ยคำที่คุณจะคุ้นหูมากๆจากผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยจะบอกว่าบิตคอยน์ก็แค่แชร์ลูกโซ่ อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญเขากล่าวไว้ข่าวก็ประโคมกันไปว่าเฮ้ยบิตคอยน์แชร์ลูกโซ่มันไม่ดีหรอกนะฮะมันก็คือแค่เทคโนโลยีนะมันจะมาสู้เงิน fiat ได้ยังไงถูกไหมฮะพอช่วงราคาที่บิตคอยน์ขึ้นมา 200,000 บาท ก็ยังมีนะก็ยังบอกว่าบิตคอยน์ก็แค่แชร์ลูกโซ่ แต่พอมาบิตคอยน์2ล้านเนี่ยนะสักปีก่อนเนี่ยนะครับบิตคอยน์ราคา 2 ล้านบาทเนี่ยนะครับผู้เชี่ยวชาญกล่าวไว้ว่าบิตคอยน์คืออนาคตมันคืออนาคตนะครับเราควรเก็บไว้นะครับก่อนที่มันจะไป 10 ล้าน ก็เฮโลเข้าไปซื้อกันถูกไหมฮะคนไทยก็เข้าไปซื้อกันครับตอนบิตคอยน์2ล้าน คุณดูราคาวันนี้ดิฮะเขาถึงบอกไงครับว่าเนี่ยติดดอย มีใครได้ขายตอน 2 ล้านหรือยังยังครับ คนไทยก็สูญเสียเงินกันไปมหาศาลติดดอยกันทุกวันนี้ เพราะผู้เชี่ยวชาญ ผมรู้จัก Gala Node เนี่ยราคา 70,000นะครับแล้วผมรู้จักทุกคนรุ่นพี่นะครับที่เราเล่นเกม Town Star เราอยู่กาล่าด้วยกันมาเนี่ยแม้กระทั่งพี่โฉมนะครับพี่โฉมนี่เจ้าของ node Gala ถึง 6 node แต่แกจะซื้อในราคาประมาณ 100,000 แล้วก็รู้จักมากมายหลายคนที่มี node Gala ตอนราคาไม่ถึงแสน แต่คุณเชื่อไหมครับว่าณช่วงนั้นเนี่ยนะครับผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่ายังไง Gala Node เนี่ยมันก็แค่ขายฝันเทคโนโลยีขายฝันนะครับหลอกลวงเป็นไปไม่ได้หรอกคุณเชื่อไหมครับว่าคนที่ผมรู้จักเนี่ยนะครับตอนที่ซื้อ Gala Node กันไม่ถึงแสนเนี่ยราคาไม่ถึงแสนเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างพี่โฉมแล้วกันเขาได้ NFT เนี่ยจาก Gala Node เนี่ยนะครับเป็นหมื่นตัวนะฮะเป็นหมื่นชิ้นนะครับแล้วราคาแต่ละตัวนี่คือแบบระดับหลักหมื่นบาทขึ้นไปนะครับคูณไปคูณเอาแล้วกัน วันแรกๆนะครับที่ Gala Node นะครับ reward เหรียญกาล่าออกมาเนี่ยนะครับเขา reward กันเป็นหลักหมื่นกาล่าหลักหมื่นโทเค็นอ่ะแล้วคุณลองดูตอนที่กาล่า peak ๆเนี่ยเมื่อช่วงปีที่แล้วเนี่ยขึ้นมาราคา 15 บาท คุณคิดว่าพวกคนเหล่านี้เขาขายเงินกันเท่าไหร่ผมบอกเลยนะเขามีกันระดับครึ่งร้อยล้านนะครับเขาทำเงินจาก node Gala ในราคาไม่ถึงแสนเนี่ยพอมาวันที่จุดที่กาล่าเริ่มทำเกม Town Star ออกมาเริ่มมีนู่นมีโปรเจกต์นู่นโปรเจกต์นี่นะครับราคา Gala Node ขึ้นมาเป็น1ล้าน5ผู้เชี่ยวชาญกล่าวไว้ว่ายังไงครับควรค่าแก่การครอบครอง คุณก็จะเห็นวิดีโอใน YouTube เต็มไปหมดเลยที่ออกมารีวิวว่าซื้อกาล่ากันตอนราคา1ล้าน5 1ล้าน2ล้านนะครับแล้วปัจจุบันนี้ Gala Node เริ่มสู่ช่วงขาลง เหรียญก็ราคาตกต่ำผมเองผมก็ชอบกาล่าผมก็ยังเล่นเกม Town Star อยู่นะครับแต่ผมพูดในความเป็นจริง พูดถึงโลกในแบบที่โลกมันเป็น เราไม่ได้พูดถึงโลกในแบบที่มันเป็นสวรรค์วิมาน ดอชคอยตอนที่ราคา 0.1 นะครับราคา 10 สตางค์ผู้เชี่ยวชาญกล่าวไว้ว่าไงครับเหรียญขยะไร้อนาคต แต่วันที่ดอชคอยนะครับขึ้นมาราคา 20 บาท อันนี้คือจุด peak สุดๆเลยนะ ผู้เชี่ยวชาญกล่าวไว้ว่าไงครับโอกาสมาแล้วพวกเรารวยแน่นอนพวกเราต้องรวยกับเหรียญนี้แน่นอนนะครับไม่รีบซื้อตอนนี้คุณจะซื้อตอนไหนอีกนี่คือผู้เชี่ยวชาญได้กล่าวไว้อย่างนี้มาดูชิบะเหมือนกันครับผมชิบะก็เหรียญขยะนะครับตอนชิบะราคา 0.0011 ผู้เชี่ยวชาญก็จะพูดว่าเหรียญขยะไร้อนาคตก็ไม่ต่างจากดอชคอยหรอกนู่นนี่นั่นวันที่ชิบะขึ้นมา 0.02 บาทผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าโอกาสมาแล้วพวกเรารวยแน่นอนวันนี้ผู้เชี่ยวชาญนะครับก็ออกมาพูดอีกแล้วว่า metfi ก็แค่แชร์ลูกโซ่วันนี้ผมก็ถามคุณกลับไปว่าวันนี้คุณเชื่อผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ได้อีกหรือ ตลอดระยะเวลานะครับ5ปี10ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณพลาดอะไรไปบ้างคุณพลาด Bitcoin ราคา 20,000 คุณพลาด Gala Node คุณพลาด Dogecoin คุณพลาดชิบะคุณพลาดโอกาสเยอะแยะมากมายจากการที่คุณเชื่อผู้เชี่ยวชาญคุณฟังวิดีโอวันนี้คุณก็ไม่ต้องเชื่อผมทั้งนั้นแหละนะครับอันนี้มันเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับคือผมคิดอย่างเงี้ยใครจะคิดอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมคิดแบบเนี้ยวันนี้ผมเลือกที่ผมจะเชื่อตัวเองผมเห็น metfi เป็นโอกาสผมไม่ได้เห็นว่าเป็นแค่แชร์ลูกโซ่ผมเลือกทำ metfi ต่อไปนะครับเพื่อนๆเรามาดูคำนิยามของคำว่าแชร์ลูกโซ่ก่อนนะครับเป็นแชร์ลูกโซ่เพราะว่ามีระบบแนะนำเพื่อนชวนเพื่อนอะไรที่มีระบบแนะนำเพื่อนชวนเพื่อนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นแชร์ลูกโซ่แต่คุณเห็นโลโก้นี่ไหม Binance Bitkub Satang Pro Zipmex นี่ไอ้2ตัวนี่ Zipmex FTX เนี่ยแม้กระทั่ง Gala Game ที่ผมทำอยู่ทุกวันเนี่ยมีระบบแนะนำเพื่อนหมดอะเราไปดูทีละอันเลยอ่ะ Binance แนะนำเพื่อน คำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับโปรแกรมแนะนำเพื่อนเห็นไหมครับ Binance มีระบบแนะนำเพื่อนครับ สยามบิตคอยน์เขาก็ทำไว้นะครับ โปรแกรมแนะนำเพื่อนของ Binance นะครับ Referral Code นะครับ ต่อไปเรามาดู Bitkub กัน Bitkub แนะนำเพื่อน 25% นะฮะโปรแกรมแนะนำเพื่อนจาก Bitkub นี่ระบบแนะนำเพื่อนชวนเพื่อนเนี่ย ย้ำนะว่าชวนเพื่อนเนี่ยชวนเพื่อนมาลงทุนใน Bitkub มาซื้อมาเทรดอะไรใน Bitkub เนี่ยชวนเพื่อนเหมือนที่ metfi ก็มีอ่ะชวนเพื่อนมีเหมือนกันอ่ะ Zipmex แนะนำเพื่อน แนะนำเพื่อนชวนเพื่อนนะครับชวนเพื่อนกับ Zipmex รับส่วนลดส่วนแบ่ง 50% จากค่าธรรมเนียมเนี่ยเห็นไหมถ้าแพลตฟอร์มไหนที่มีระบบแนะนำเพื่อนเนี่ยคือแชร์ลูกโซ่ Binance ก็แชร์ลูกโซ่ครับ Bitkub ก็แชร์ลูกโซ่ Satang Pro ก็แชร์ลูกโซ่ Zipmex ก็แชร์ลูกโซ่ครับ FTX ก็แชร์ลูกโซ่ Gala Game ก็แชร์ลูกโซ่เป็นแชร์ลูกโซ่หมดเลยถ้าใช้มาตรฐานนี้นะ คุณสังเกตไหมครับว่าช่อง YouTube ต่างๆเนี่ยที่สอนการสมัคร Bitkub สมัคร Binance นะหรือพูดถึง Exchange พวกเนี้ยนี่ FTX นี่ Zipmex นี่นะฮะยุคช่วงรุ่งเรืองเนี่ยนะครับเห็นเต็มเลยนะครับสอนสมัคร FTX สอนสมัคร Zipmex นะครับใต้ description มีลิงก์ referral นะครับลิงก์แนะนำนะฮะฝากสมัครผ่านลิงก์ผมด้วยนะครับยังไงก็ว่าไปนะครับ Bitkub ก็มีนะครับผมว่าเกือบทุกช่องอ่ะเกือบทุกวิดีโอที่สอนสมัคร Bitkub สมัคร Binance สมัคร Zipmex FTX Satang Pro พวกเนี้ยจะแนบลิงก์สมัครของตัวเองไว้การที่คุณสมัครลิงก์พวกนี้นะครับสมมติว่าเพื่อนผมชื่อ A เนาะเพื่อนผมชวนผมให้ผมไปเทรดกับ FTX เพื่อนผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ผมก็สมัครผ่านลิงก์เขาผมไปดูวิดีโอเขาสมัครลิงก์เขาปุ๊บเนี่ยทุกครั้งที่ผมเทรดไม่ว่าผมจะได้หรือผมจะเจ๊งเนี่ยนะครับเพื่อนผมได้ค่าคอมมิชชั่นคนชวนก็ได้ผลประโยชน์นะครับระบบแนะนำเพื่อน เป็นแชร์ลูกโซ่ เพราะว่าให้ผลตอบแทนเกินกว่าที่ธนาคารกำหนดอัตราดอกเบี้ยหรือว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ผมตั้งตัวเลขเอาสมมุตินะว่าสัก 10%ต่อปีแล้วกันมันไม่เกินนี้แหละ ดังนั้นนะครับผม DeFi นะครับทุกแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ทั้งของไทยของเทศนะครับเป็นแชร์ลูกโซ่หมด เพราะส่วนใหญ่ผลตอบแทนจะเกิน 10%ต่อปี ทุกการลงทุนใดๆก็ตามนะครับที่คุณไปลงทุนนะหรือว่ามีการพูดถึงเนี่ยนะครับถ้าบอกว่าให้ผลตอบแทนเกิน 10%ต่อปีเนี่ยเป็นแชร์ลูกโซ่หมดคอร์สสอนเทรดนะครับอาจารย์สอนเทรดที่บอกว่าผมสอนคุณเทรดฟิวเจอร์นะผมสอนคุณเทรดนู่นนี่นั่นนะผลตอบแทน 10% ต่อเดือน 20% ต่อเดือนปีปีนึงก็ 100% น่ะอันเนี้ยก็คือสอนให้ทำแชร์ลูกโซ่เองผิดหมดครับผมทุกคนผิดหมดเลยนะครับทุกคนทำแชร์ลูกโซ่หมดนะในโลกนี้มองโลกด้วยความเป็นจริงเนี่ยคุณว่าบนโลกนี้มีธุรกิจที่ทำเงินได้เกิน 10% ต่อปีไหมล่ะมันมีเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เป็นรูปธรรมนะครับทำธุรกิจที่ตั้งเป็นสถานที่มีหน้าร้านมีอะไรก็ตามนะครับหรือเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกอย่างมันมีเกิน 10% ต่อปีหมดเลยครับถ้าคุณฟันธงว่าการให้ผลตอบแทนเกินกว่าที่ธนาคารกำหนดเนี่ยเป็นแชร์ลูกโซ่เนี่ยก็พูดยากเนาะก็เป็นแชร์ลูกโซ่หมดเลยทุกอย่างบนโลกนี้เป็นแชร์ลูกโซ่เพราะว่านำเงินสมาชิกใหม่มาจ่ายสมาชิกเก่าอันนี้ผมไม่เถียงเลยนะครับ MetFi ก็นำเงินสมาชิกใหม่มาจ่ายสมาชิกเก่าอยู่แล้วหรือเราจะเรียกลูกค้าก็ได้เอาเงินลูกค้าใหม่มาจ่ายลูกค้าเก่าอันนี้ผมไม่เถียง MetFi นะครับเขาขาย NFT ย้ำนะครับขาย NFT เหมือนกับที่กาล่าขาย NFT อ่ะ NFT ที่เล่นในเกมต่างๆนานานะครับหรือแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยนะครับที่ขาย NFT ก็เหมือนกันครับตอนคุณจะกดซื้อ NFT เนี่ยเห็นไหมเขาขึ้นคำสีแดงชัดเจนนะครับว่า buy now แล้วผมจะซื้อกุ้งเนี่ยนะครับเขาขึ้นเลยนะครับ buy now เขาไม่ได้บอกว่า investment การที่คุณจ่ายเงินลงไป100ดอลลาร์ 1,500 อะไรก็ว่าไปเนี่ยคุณซื้อของเขาเขาให้ของคุณคุณจ่ายเงินให้เขาจบแต่สิ่งที่หลายๆท่านเนี่ยจะเข้าใจผิดกันมากๆเลยนะตอนนี้ผมรู้จัก MetFi ใหม่ๆนะครับผมก็เข้าใจผิดนะแล้วผมก็ทำวิดีโอออกไปแบบที่ผมไม่เข้าใจไม่เคลียร์นะครับแล้วผมก็ลบออกจากช่องไปละแต่ยังมีหลายๆคนนะที่เอาวิดีโอผมไปลงอ่ะวิดีโอเวอร์ชันเก่าๆอ่ะเวอร์ชันแรกๆนะครับแล้วก็ไม่ยอมมาออกนะครับเพราะว่ามันดึงดูดคนง่ายเนี่ยนี่ผมบอกเลยนะว่าคุณรับผิดชอบเองนะครับเกิดความเสียหายจากคนที่เขาฟังวิดีโอแล้วแบบฟังผิดๆเนี่ยนะครับจากการที่คุณไม่ยอมเอาวิดีโอออกจากช่องคุณเนี่ยอันนี้คุณต้องรับผิดชอบเองไม่เกี่ยวกับผมนะครับเพราะว่าผมได้แจ้งไปในกลุ่ม LINE กลุ่มอะไรแล้วว่าเฮ้ยวิดีโอชุดแรกๆผมเนี่ยผมพูดผิดผมให้ข้อมูลผิดเพราะว่าผมก็ใหม่เหมือนกันแล้วผมก็ลบออกจากช่องของผมแล้ว NFTBK Official ผมลบออกหมดแล้วนะครับแล้วผมก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องไปแล้วเป็นวิดีโอเวอร์ชันใหม่ที่ถูกต้องไปแล้วอันนี้คือแบบร่วม3เดือนแล้วนะครับผมยังเห็นมีหลายช่องนะที่ไม่ยอมมาออกนะครับเพราะคุณคิดว่าเฮ้ยวิดีโอนั้นเนี่ยทำให้คนสมัครง่ายแต่เขาสมัครเข้ามาแบบเขาขาดความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยมันก็เหมือนคุณไปหลอกลวงเขาแหละครับอันนี้คือคุณต้องลบออกนะครับคือความเข้าใจผิดๆเลยเนี่ยมันเกิดจากคนที่ชวนให้ข้อมูลผิดๆที่ผมเห็นนะคุณซื้อ NFT เนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณซื้อ Dolphin เนี่ยนะครับเขาแถมเหรียญ MFI ให้คุณเนี่ย 0.34 MFI อย่าง Dolphin เนี่ยนะครับมัน 5x นะอัตรา 500% อะไรก็ว่าไปแน่นอนครับผมหมายถึงว่าเขาแถมเหรียญให้คุณมาเนี่ย 0.34 MFI เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ 5x 500%เนี่ยเขาวัดจากตรงนี้เขาบอกคุณว่าแน่นอน 1 ปีเนี่ยไอ้ 0.34 MFI คุณเนี่ยมันจะกลายเป็น 0.17 MFI คุณจะได้เพิ่มมาเป็น 0.17 MFI เนี่ย1ปี 5x 500%เนี่ยมันไม่ได้วัดจากว่าราคา MSP เนี่ยนะครับราคา 3,100 BUSD เนี่ย1ปีผ่านไปคุณจะได้รับ 15,500 BPSD อันนี้มันไม่ใช่เงินที่คุณจ่ายคือค่า NFT เหมือนคุณซื้อ NFT รูปภาพอะซื้อไปกอดไว้เฉยๆคุณก็ยังซื้อกันได้ คาดหวังว่าเดี๋ยวอนาคตมันจะมีราคาสูงขึ้นก็เหมือนกันนะครับแต่ว่า NFT เนี่ยเขามี utility ให้ก็คือว่าเขาให้ผลตอบแทนเป็น reward อะเป็นเหรียญ MFI นะครับเขาอาจจะใช้คำพูดว่า staking อะไรก็ได้ก็แล้วแต่เขานะครับแต่เขาบอกอย่างนี้ว่า 1 ปีเนี่ยจาก 0.34 ที่เขาแถมให้มาเนี่ยมันจะกลายเป็น 0.17 หลายคนถามผมว่าเขาจะจ่ายได้เหรอจะให้ได้เหรอเนี่ยผมก็ตอบว่าทำไมจะให้ไม่ได้ล่ะเหรียญมันมิ้นออกมาได้ตลอดเวลาเขามีเหรียญให้คุณอยู่แล้วแหละ1ปีอ่ะจะให้ตอนนี้ก็ยังได้เลยนะครับเอาไปเลยเนี่ยวันนี้คุณซื้อ Dolphin ปุ๊บคุณได้ 0.34 MFI ครับวันพรุ่งนี้เอาไปเลย 0.17 500% 5x เขาก็ให้คุณได้เพราะเขาเป็นเจ้าของเหรียญ MetFi เขามิ้นเหรียญออกมาได้ตลอดเวลาแต่เขาไม่ทำไงครับเขาไม่ทำเพราะเขามีกลไกอะไรต่างๆนานาเพื่อจะประคองเหรียญให้ราคามันสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วแข็งแกร่งขึ้นขอให้ทำแบกนะทำแบกนะครับคุณซื้อปุ๊บเนี่ยเขาแถมให้คุณเลย 1.11 MFI 1 ปีคุณจะได้รับ 11.1 MFI พรุ่งนี้เขาจะให้คุณ 11 MFI ก็ได้ถูกไหมฮะเขาจะให้เราได้เลยนะครับ 1,000% 10% ครับเขาให้ได้อยู่แล้วครับผมเพราะว่าเหรียญมันมิ้นได้ตลอดเวลาไม่จำกัด แล้วเขาบอกเลยนะครับว่าไม่มี max supply ชัดเจนครับที่จริงเนี่ยนะครับเพื่อนๆทุกอย่างเนี่ยเขาเขียนเป็น white paper ยาวมากนะครับนะจำไม่ผิดประมาณ50 กว่าหน้ารายละเอียดทุกอย่างเขาบอกไว้หมดเลย ถ้าคุณอ่านจบคุณจะไม่มีคำถามอะไรทั้งสิ้นเลย มันไม่มีอะไรที่แบบกำกวมหรอกครับเขาพูดชัดเจนทุกอย่าง เมื่อมีคำนิยามว่าสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกเก่าเนี่ยเราลองมาพูดถึงคำนี้หน่อยนี้คำว่าสมาชิก ผมหรือว่าคุณเนี่ยนะครับเราเข้ามาซื้อ NFT ของ MetFi เนี่ยแล้วก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งเราเป็น NFT owner นะครับเป็นเจ้าของ NFT ใช้คำว่าสมาชิกก็ได้ก็แล้วแต่ว่าใครจะนิยามยังไงถูกไหมครับเมื่อคุณเข้ามาซื้อ Product ซื้อสินค้าของเขาก็คือ NFT เนี่ยหน้าที่ของเราก็คือรอนั่งรอนอนรอรับเหรียญ MFI ก็ตามนั้น ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็น Affiliate คุณอยากจะทำ Affiliate นะครับอยากเป็นตัวแทนขาย NFT ให้กับทาง MetFi นะครับคุณชวนเพื่อนคุณมาซื้อ NFT นะครับคุณก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นนี่ครับตรงไปตรงมา ถ้าเกิดว่าแบบว่าเฮ้ยเราซื้อ NFT เข้ามาแล้วไม่มี reward ไม่มีเหรียญ MFI ให้ไม่มีอะไรเลยนะครับคุณจะได้เงินก็ต่อเมื่อคุณจะต้องไปชวนคนอื่นมาเท่านั้นไปชวนคนอื่นมาซื้อ NFT ต่อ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 ไปนะครับเท่านั้นอันเนี้ยผมไม่ทำแน่นอน ถ้ามีอันเนี้ยอย่างเดียวเนี่ยผมไม่ทำแต่ถ้าเราย้อนกลับมาดูตรงนี้อันนี้มันก็คือแพลตฟอร์มการซื้อ NFT นะครับเหมือนผมซื้อ NFT ของกาลาเกมอ่ะแล้วผมก็ถือไว้นะเอาไปวางในเกมเล่นบ้างไม่เล่นบ้างอ่ะผมก็ได้รับเหรียญ Taucoin เหมือนคุณซื้อ NFT ต่างๆจากแพลตฟอร์มอื่นๆอ่ะแล้วคุณก็รอรับเหรียญนะครับอะไรก็ว่าไปมันก็เป็นมาตรฐานปกติ แต่ที่เขามีเพิ่มก็คือระบบชวนเพื่อนระบบ Affiliate Program ก็ย้อนกลับไปอีกเลยครับถ้ามีระบบที่นำเพื่อนชวนเพื่อนคือแชร์ลูกโซ่พวกนี้ก็แชร์ลูกโซ่หมดแหละ คุณเข้ามาซื้อ NFT ของทาง metfi คุณไม่จำเป็นจะต้องชวนใครก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องแนะนำใครก็ได้ คุณก็นั่งรอนอนรอรับเหรียญ MFI ไปจนกว่าคุณจะพอใจ เขาไม่ได้บังคับให้คุณชวนเพื่อนแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นแชร์ลูกโซ่เพราะว่านำเงินสมาชิกใหม่มาจ่ายสมาชิกเก่า โอเค ผมยกตัวอย่าง 3 แพลตฟอร์มเหมือนกัน สมมติว่าแพลตฟอร์มขายสบู่ ผมสนใจมากเลยผมชอบสบู่สมุนไพรนะเขาบอกว่าต้องซื้อสบู่ก่อนนะ คุณถึงจะเป็นตัวแทนได้ ผมก็ไปชวนเพื่อนเพื่อนผมมาซื้อสบู่ 1 ก้อนราคา 50 บาท ชื่อนาย A นะ อันเนี้ยวงเล็บให้เลยแล้ว นี่คือสมาชิกใหม่นาย A ซื้อ 1 ก้อนนะครับ50 บาท เจ้าของสินค้านำเงินที่รับจากนาย A มาจ่ายให้คุณให้ผม 20 บาท เป็นค่านายหน้าค่าอะไรก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนาย A คือสมาชิกใหม่ คุณนึกภาพอย่างนี้นะครับ คือทุกธุรกิจบนโลกเนี่ย ถ้าผมจะขายอะไรสักอย่าง ผมเป็นตัวแทนขายเนี่ย ผมก็ต้องเอาเงินจากสมาชิกใหม่อยู่แล้ว หรือว่าลูกค้ารายใหม่ถูกไหมครับ ผมบอกว่าผมไม่เถียงไง เอานำเงินสมาชิกใหม่มาจ่ายสมาชิกเก่า เพราะเราต้องหาลูกค้าใหม่อยู่แล้วเพื่อมาซื้อสินค้ามาใช้งานแพลตฟอร์มนะครับ มันเถียงไม่ได้อะเพราะโลกมันเป็นอย่างนั้นน่ะอย่างผม อย่างคุณนะครับ เรามีบัญชี Bitkub นะครับ เราชวนเพื่อนมาเทรดที่ Bitkub นาย A สมาชิกใหม่ ถูกไหมสมาชิกใหม่ ลูกค้าใหม่ไง คุณจะไปชวนลูกค้าเก่าได้ยังไงล่ะ ลูกค้าเก่าๆที่เขาเคยทำอยู่แล้วเขามีบัญชีอยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องเดินหน้าหาลูกค้าใหม่ หาสมาชิกใหม่นาย A นะครับมาสมัคร Bitkub นะครับผ่านลิงก์แนะนำของผม หรือว่าของคุณหรือว่าของใครก็ได้ ผมว่าผู้เชี่ยวชาญทุกคนน่าจะมีลิงก์ชวนเพื่อน Bitkub กันอยู่แหละกำไรเจ๊งก็แล้วแต่คุณ ไม่ว่า transaction นั้นน่ะนะครับ order นั้นน่ะถ้าเป็น future หรือว่าจะเป็นเอาเทรดแบบ spot ก็ได้อะไม่ว่าคุณจะเจ๊งหรือคุณจะขาดทุนนะเหรียญจะร่วงหรืออะไรก็ตาม Bitkub ได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่แล้วเสือนอนกินนะครับ Bitkub นำส่วนแบ่งค่าคอมมิชชั่น 25%มาจ่ายให้ผมจ่ายให้คุณจ่ายให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ Bitkub ก็นำเงินจาก A นั่นแหละ มันก็คือเงินของ A นั่นแหละ Bitkub ไม่ได้เอาเงินส่วนตัวมาจ่ายให้เรานี่ก็เอาเงินของ A นั่นแหละที่เป็นสมาชิกใหม่เนี่ยมาจ่ายให้เรา นี่ครับก็นำเงินสมาชิกใหม่มาจ่ายสมาชิกเก่ามันก็ถูกต้องเลยครับ ชวนเพื่อนมาซื้อ NFT ที่ metfi นาย A สมาชิกใหม่ ซื้อ NFT กุ้ง 100 BUSD metfi นะครับนำเงินที่รับจากนาย A มาจ่ายให้คุณมาจ่ายให้ผม 5 BUSD ก็เหมือนกันนะครับ มันก็ต้องหาสมาชิกใหม่อยู่แล้ว มันก็ต้องหาลูกค้าใหม่ ผมถามว่า 3 แพลตฟอร์มเนี้ยมีอะไรต่างกัน ถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่ก็แชร์ลูกโซ่หมด ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่หมด เดี๋ยวเรามาพูดอีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเนาะ โอเคนะครับ ผมจะยกแพลตฟอร์มขึ้นมา 2 แพลตฟอร์มนะ ทางซ้ายมือก็คือ metfi ถูกไหมครับ ทางขวามือเนี่ยผมตั้งชื่อว่าแพลตฟอร์มโคตรไฟแล้วกัน เรามาดูทางซ้ายก่อนแล้วกัน metfi นะครับถัดลงมาก็คือ Treasury Fund ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคอยเก็บเงินนะครับ เป็นตัวเก็บเงินกองคลังนะครับเขาก็มีสินค้าก็คือ NFT ถูกไหมครับ metfi NFT ที่เรารู้จักกันเนี่ย ผมก็ไปชวนนาย A มานาย A ก็มาลงทุนซื้อ NFT นะ ผมยกตัวอย่างเป็นเงินกลมๆกัน 10,000 บาทนะครับ ด้วยเงื่อนไขที่ทางแพลตฟอร์มบอกแล้วว่าเขาจะ reward ให้คุณเป็นเหรียญ MFI เมื่อคุณโอเคกับเงื่อนไขนี้ จ่ายเงินซื้อ NFT จบปุ๊บ 2,000 เข้า Treasury Fund อันนี้คือยกตัวอย่างตัวเลขเฉยๆนะครับ 8,000 ไปที่ Affiliate Affiliate ก็คือ Matrix นั่นแหละครับ ก็คือคนที่เอาลิงก์ไปชวนนาย A นี่แหละ Affiliate ก็ต้องไปเดินหน้าหานาย A นาย B นาย C ก็คือลูกค้าใหม่ 2,000 นะครับเนี่ย 2,000 ที่เข้า Treasury Fund เนี่ยเขาก็จะไปลงทุนในโปรเจกต์ต่างๆ ซึ่ง MetFi มีโปรเจกต์แล้ว โปรเจกต์คุณภาพนั้นนะครับ Big Time l g Box IMEX นะครับ Sonar Protocol แล้วก็ล่าสุดนี้ก็คือ The Sandbox ที่กำลังจะเข้าไปซื้อที่ดินเพื่อปล่อยเช่า ที่ดินราคา Sandbox กำลังถูกมากๆ เห็นไหมครับ MetFi เขารู้ timing นะครับว่าควรทำอะไรตอนไหนเนาะไม่ใช่ว่าซื้อตัว Sandbox ตอนที่มันสูงๆนะครับตอนนี้ก็พากันติดดอยไปหมด เรามาดูแพลตฟอร์มโคตรไฟกันบ้างแพลตฟอร์มโคตรไฟเนี่ยนะครับบริหารด้วย CEO นะครับมีตัวตนแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยคุณจะเห็นเยอะมากในประเทศไทยนะนึกภาพมาสักปีที่แล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นหลายแพลตฟอร์มแหละล้มหายตายจากกันไปเยอะเหมือนกันต่างชาติก็มีเยอะแยะไม่ใช่ Smart Contract นะไม่ใช่ DAO นะคนที่คุมบังเหียนเลยก็คือ CEO นะครับมีตัวตนพร้อมที่จะหอบเงินหนีได้ตลอดเวลา ถูกไหมครับ Treasury Fund นี่เรายังถูก Smart Contract ล็อกไว้ให้ต้องโหวตใช่ไหมฮะต้องโหวตเท่านั้นเงินถึงจะออกมาได้ นี่ไม่ต้องครับ CEO ครับไม่พอใจตอนไหนปิดได้นะครับสินค้าที่แพลตฟอร์มโคตรไฟเนี่ยนะครับขายก็คือโคตรไฟ coin อาจจะไม่มี NFT ตอนนี้แต่ว่าก็น่าจะเริ่มมี NFT กันแล้วล่ะสักพักนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มที่เริ่มมี NFT กันเอามาบังหน้าแหละนะเหมือนที่บอกว่า MetFi เนี่ยเอา NFT มาบังหน้าเดี๋ยวคุณก็จะเห็นแพลตฟอร์มที่เริ่มเอา NFT มาบังหน้ากันแล้วล่ะเริ่มทยอยทยอยทยอยเพราะว่าถ้าเอาสินค้าตรงๆเป็นเหรียญ coin ตรงๆเนี่ยมันล้าหลังนะครับโอเคอันนี้ผมยกตัวอย่างว่าเป็นแพลตฟอร์มยุคเก่าๆแล้วกันเนาะปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับไปลองตามหาดูแล้วกันนะครับสินค้าของเขาก็คือโคตรไฟ coin ก็ reward เป็นเหรียญโคตรไฟ coin นั่นเลยครับถือเหรียญโคตรไฟก็รับเหรียญโคตรไฟไปหมื่นเหรียญโคตรไฟ coin ล้านเหรียญโคตรไฟ coin อ่ะคุณจะได้ reward เป็นวันต่อวันต่อสัปดาห์อะไรก็ว่าไปโคตรไฟ coin เนี่ยจะไม่มี affiliate program นะครับจะไม่มีลิงก์แนะนำเพื่อนจะไม่มีระบบชวนเพื่อนเพราะว่าอยากทำตัวให้มันสะอาดดูแบบห่างไกลคำว่าแชร์ลูกโซ่หรือผมจะพูดง่ายๆว่านักฆ่าหน้านักบุญก็ได้ แต่นาย A เข้ามาได้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนาย A เข้ามาเห็นโคตรไฟ coin เฮ้ย white paper สวยงามนะครับ CEO ระดับเทพนะครับ CEO เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับทีมงานผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้นนาย A ก็เข้ามาลงทุนนะฮะซื้อโคตรไฟ coin 10,000 บาทก็รอรับเหรียญ reward เป็นโคตรไฟ coin ต่อไปโคตรไฟ coin นะครับก็ได้เงิน 10,000 บาทนะครับอาจจะเก็บไว้ที่ CEO 2,000 นะครับผมเอาตัวเลขใกล้ๆกันเลยอ่ะ 8,000 นะครับส่งให้ใครครับส่งให้ Marketing ส่งให้ YouTube Ad Facebook Ad ผู้เชี่ยวชาญนะยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ที่คอยประโคมข่าวให้นะครับที่คอยรีวิวนะครับที่คอยออกมาพูดเชิงบวกให้นะครับกับโคตรไฟ coin นี่แหละครับไม่จำเป็นต้องใช้ Affiliate Marketing นายเอก็รู้จักโคตรไฟ coin จากสื่อต่างๆพวกนี้สื่อจาก YouTube Facebook นะครับผู้เชี่ยวชาญนี่เขาก็จะมีช่องเป็นของตัวเองนะครับมีเพจเป็นของตัวเองมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองที่คอยเขียน story คอยเขียนเรื่องราวคอยเขียนคอนเทนต์ให้กับโคตรไฟ coin CEO นะครับก็นำเงิน 2,000 นะครับไปลงทุนโปรเจกต์ต่างๆ ที่ได้บอกไว้ตอนแรกว่าเนี่ยเราจะไปลงทุนอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างงุ้นอย่างนี้ เงินที่ได้มาก็มาปันผลอะไรก็ว่าไป ผมให้คุณดูโครงสร้าง MetFi กับโคตรไฟคอยเนี่ยต่างกันไหมต่างกันไหมเอาโครงสร้างหลักนะ ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ต่างกันแค่จุดเดียวครับก็คือ Affiliate กับ Marketing ช่องทางที่คนจะรู้จัก MetFi ก็คือ Affiliate แต่โคตรไฟคอยเนี่ยช่องทางที่คนจะรู้จักโคตรไฟคอยก็คือ Marketing แต่อันเนี้ยผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือเป็นแพลตฟอร์มขาวสะอาด อีกจุดหนึ่งที่ต่างผมเกือบลืมไปนะฮะ MFI เนี่ย reward เนี่ยนะครับคุณขายเหรียญได้นะตลอดเวลา แต่คุณจะขายได้ก็ต่อเมื่อคุณ unstake NFT ออกไปนะครับ ก็คือคุณต้องสละ NFT ทิ้ง คุณจะได้เหรียญ MFI กลับมา อันนี้คือมันเป็นเงื่อนไขที่เขาบอกไว้แต่แรกอยู่แล้วนะครับ มันเป็นกลไกครับกลไกการทำให้เหรียญมันมีมูลค่า เดี๋ยวผมจะมาขยายความเรื่องนี้อีกวิดีโอหนึ่ง สาเหตุที่ทำให้เหรียญ MFI นะครับวิ่งขึ้นบนสวรรค์วิ่งขึ้นบนสวรรค์นะวิ่งขึ้นเรื่อยๆราคาขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ จุดที่ต่างกันก็คืออย่างโคตรไฟคอยนะครับคุณถือเหรียญปุ๊บ reward เหรียญออกมาทุกวันเลยนะครับทุกวันทุกวันทุกวัน คุณจะขายตอนไหนก็ได้ ขายได้ตลอดเวลา ก็ถือว่าดีนะ แต่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เหรียญวิ่งไปนรกไงคุณเข้าใจไหมครับแพลตฟอร์มแบบเนี้ยผมเห็นมาเยอะมากนะครับ คุณไปสังเกตได้ คุณไปตามหาได้เลยนะครับว่าแพลตฟอร์มทรงๆเนี้ยเหรียญไปนรกหมดอะทุกวันนี้ยังโงหัวกันไม่ขึ้นเลยนะครับ เอาละครับเพื่อนๆสรุปว่าที่ผมมาพูดให้ฟังทุกอย่างเนี่ยมาให้ดูทีละ step step เนี่ยให้เราคิดตามนะครับคำตอบที่ผมจะให้เพื่อนได้ว่า MetFi เป็นแชร์ลูกโซ่ไหมเนี่ยผมก็ยังตอบไม่ได้ ผมแค่ตอบแค่ว่าถ้า MetFi เป็นแชร์ลูกโซ่ก็เป็นแชร์ลูกโซ่กันหมดถูกไหมครับทุกอย่างก็เป็นแชร์ลูกโซ่หมดเลย แต่สำหรับผมเนี่ยจะแชร์ลูกโซ่หรือไม่แชร์ลูกโซ่เนี่ยผมมองว่าอันไหนที่เป็นโอกาสสำหรับผมเนี่ยผมก็โอเคเพราะทุกวันนี้ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมยังหามาตรฐานคำว่าแชร์ลูกโซ่ไม่ได้เลย คือผมก็เป็นคนไม่มีความรู้อะไรมากมายหรอกครับนะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแน่นอน ฉะนั้นผมไม่รู้จะเชื่อใคร เพราะเคยเชื่อผู้เชี่ยวชาญมาเยอะแล้วพลาดทั้งโอกาส เสียทั้งเงิน ผมมาลองเชื่อ Developer ของ MetFi ดูบ้าง โอเคเพื่อนสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ อย่าลืมดูคำเตือนที่ผมขึ้นไว้ในวิดีโอนะครับ วิดีโอนี้ไม่ใช่วิดีโอแนะนำการลงทุนนะครับ ไม่ใช่วิดีโอชักชวนให้คุณมาลงทุนในแพลตฟอร์ม MetFi นะครับ อย่างที่ผมพูดไปในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับ สินทรัพย์ดิจิตอลทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะฮะหรือว่า NFT นะครับ มีความเสี่ยงสูงยังไงเพื่อนต้องศึกษาข้อมูลให้รอบคอบนะฮะก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนยังไงก็ฝากเพื่อนนะครับช่วยกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ